กล้อง
อ่า
กล้อง
นี้
เอากล้อง
นู้นครับ อ่
ค่ะ
นู้น
า นี
อ่า
่
ถึง สามพัน หรือยัง ถ้ายังไม่ถึงไม่เต้นนะคะ
สองพันหกครับเอา
ซ้อมยังท่าหัวเรือ อย่างเงี้ยทำยัง
เออ อย่างนี้ไงอย่างนี้ไง
เออ
เออ อย่างนี้อย่างเงี้ยเออ
เออ เออ
ไม่ได้ทำเป็นแต่แบบ เออไม่ยัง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 
เออสามพันนะฮะท่านผู้ชม
อ่ะยัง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 
สามพันนะท่านผู้ชมครับ เข้าสู่ตำแหน่งรองแชมป์
อืม
นะครับ แม่กองเชียร์คู่ต่ออุ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อืม
โอ๊ย
เดี๋ยว
น้องน้องไม่รู้
เมื่อกี้ เมื่อกี้มี
มี kiss cam
อะไร เอ้ย
ซีรีส์ซีรีส์
เหรอ
girl love เฉยเลย อ่ะอะไรอ่ะและนี่อะไรเนี่ยก้มดูอยู่นะครับแหม
kiss cam หรือเปล่าเมื่อกี้นี้ เอาเขินเลยตอนนี้เขิน
ดูแอต
เออ
เอ
ต้น
นี
เนี่ยนี่
อ
่
อันนี้น้องน้ำผึ้งนะฮะ
อ่าใครไม่รู้ชื่อน้องน้ำผึ้งนะครับ
เอ่อ นักศึกษาเอ่อนิสิตฝึกงาน นี่
นี่
นี่อ่าอ่าทีมงานก็มานะคะ
ทีมงานของเราครับ
ทีมงานคนละครอบครัว
คือ ใช่ครับ คือทุกทีอ่ะ บอลเบิร์นบาสเบิร์ดไม่ค่อยมาออกมานั่งนอก แต่ถ้าเป็นวอลเลย์บอลออกมานั่งนอกฮะ
ทำไมล่ะคะทำไมล่ะคะ
น่า
อยากดูกีฬาครับ
อ๋อ
อ่า
เออ นะฮะ
คะแนนนี้ครับแรลลี่กันสนุกโอ้โห
โอ้โห
ซีรีส์เก่าอีกแล้ว
อ๋อ
ซีซีรีส์ girl love เยอะมากครับ
เป็นกลุ่มที่ฉันเห็นเหมือนกันค่ะ
ผมเห็นนะ เออ ผมเห็นครูอังคณามานะครับเตรียมตัวกดหัวใจให้ครูอังคณานะครับ
ดิฉันเห็นแล้วค่ะ เอออันนี้น่าจะเป็นน้องๆทีมที่รอมาแข่งในนัดต่อไปนะ
พร้อมนะฮะ ใช่ สาม สอง คิวครับ อ้าว ยังไม่มานี่
เอ๊ะเอ๊ะ
อุ้ยมา
แม่บาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรือนราง
บางบางบาง
เฮ้ยทำไม
มาแบบเรือนรางมาแบบเรือนราง
เอ้ยมาบางบาง
เฮ้ย
ทำไมมาเป็นผมอ่ะ
มาบางบางโอ้โห
มาเป็นเรือนรางนี่
นี่ไงครูอังคณ
อ่ะขอเสียงให้คุณ
ครูอังคณา
า
อังคณาหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อครูอังคณามานะฮะครูอังคณาแหมตอนแรกมาเรือนรางนึกว่าผี
โอ้
เอ้ย
แหมนึกว่าจะไม่ยอมไม่เห็นเต็มเต็ม
มาเดี๋ยววันพรุ่งนี้อ่าครูอังคณาขึ้นตัดสินนะครับ
นะ
อ่า
ค่ะเอ๊ะเล็งคน
อาจารย์ปอย
เอ๊ะ
นี้บ่อยนะ
ไม่ไม่ใช่อาจารย์ได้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 
เอ๊ะเอ๊ะไอ้ยายาย
นั่นนั่นนั่นน่ะ
เดี๋ยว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 ทีมงานก็มีตั้งเยอะตั้งแยะไปทำอะไรกันตรงนั้นน่ะ
า ทำไมตรงนั้นมันเยอะจังอะทีมงานเราอะ
ไม่ ถามสั้นๆตูนบังทำไม
เออ
<laughs>